สวัสดีครับทีวีก็ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนๆชาว YouTube อ่ะ ดู
เหยียบนิ้วโป้มันเบิด
สาลี่ครับ
ใส่ขางออโต้ก็ได้นะพี่
ใส่เจ้าฮุนได
ใช้คู่กลางครับ
ใส่จัก
น้ำหนักรถมันจะอยู่ช่วงนี้ช่วง
นี่ไงนี่ใส่นี่ก็ได้
เออ ใช่ช่วงนี้
ใส่ตัวที่สามหนึ่งสองสาม ไล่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 ลงไปทางนอกก็ได้
นี่ครับเครื่องละ
นี่ก็ใส่เครื่องเหล็กก็ได้มั้ง
ทำเป็นเสาขึ้น แข็งแรงครับ
ใส่เครื่อง เออ อันนี้เอาไว้ครับอ่าเดี๋ยวเตรียมเหล็กใส่ เรียมใหม่จะไร
นี่เตรียมที่นี่
เออนะใช่มันก็ได้
เท่าแก่ไพ่
อ้ายเดี๋ยวมาอีกว้าเป็นมาหากันดีเว้ย ป้าไปใช้อีกเนาะ เมางานบ่เมางานสิบไร่
พาไปเบิ่งงานน้องดิ
น้องมากนำดอก
ให้เฮาอยู่เทิงเด้อที่ว่ารถเฮาสิขึ้นบ่ได้
ดูลงหลัง
เออถือน้ำแน่กันถือดีนะ
ไอ้ละพานอยู่บ่
ฮะ
ไปจังได
ยังว่าท่านเอิ้นเข้าไปอยู่
นี่
กี่ดูครับ
ผ่านอยู่หรอกมันก็ล่าถางออก
ขุดร่อง
ผ่านทัน
โรงงานวันที่เจ็ด
มีงานเขาอีกสามสิบเที่ยว ราคาถือกันเลย
ได้ล่ะ
สามร้อยห้าสิบ
นี่แท้
เลย อัน สะพานลอยไปข้ามสะพานลอยไปทางบ้าน ทำแสงบ่ฮอดทำแสงดอก
โอ้ยมันตะล่มหลอดอยู่มันหลอดล้มอยู่บ่
ลอด เออ ฮะ
มันหลอดล้มบ่
โหกระลมมันน่ะ
บ่
แล้วก็แล่นหลอด
อืมไปแล้วว่ามันหลอดบ่ล้ม
เออเลยไปประมาณห้าร้อยเมตรละเลยอุโมงค์ไป
สามห้าบ่ สี่ร้อยแค่นั้น
เออว่าที่ไรที่ไรเขาบ่เอาสิ ที่ไรว่าพี่นาเขาว่าเออพี่นาก็ว่าพี่นาไปถามมาจับกันแต่เขาแลนก็แลนครับบ่แลนกับบ่ได้แลน มันก็แพง ไม่น่าคุ้มเลยแลนแล้วแลนแลนแลนแล้วมันบ่ได้ลงทุนน้ำมันพ่อบาท
แม่นแหละ เอา
ขี่ขี่ขี่รถดำไปนำเขาบ่
ตัวละเศร้าที่ละว่าสิ
บ่เอาขาดทุน
น่ะ
มันขาดทุน
ทุนหยังน่ะรถขี่น้ำรถดำคันมาขึ้นรถดำคอยคอยสิเก็บได้บัดนี้เที่ยวละเศร้า
โอ้ย ขาดทุนแล้วเนาะ ขาดทุนแล้วเนาะ เห็นว่าโอ้ยเสียตามาให้น้ำบ่ตอนนั้นมาให้น้ำบ่ฮู้เด้อถามมาเด้อว่าบ่ฮู้ น้ำเด้อ
ตอนนี้ เราก็มา จ้างหมอแม็กกี้จีกวินอีกแล้วก็สิเหลือจักว่า ให้เพิ่นไปสองร้อยงั้นบอกเมื่อกี้ให้เพิ่นสองร้อย
เออเขาก็สิให้จะหันล้าว่ะ
ให้ดอก
คลิปนี้บ๊ายบายครับ